Three, two, one.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่น้ำหนึ่งสตอรี่ Channel วันนี้นะคะเราได้ซื้อตะกร้ามาให้น้องนอนนะคะ จ๊ะเอ๋นี่พี่สตังฟูนะคะ พี่สตังฟูหลับปุ๋ยเลย ดูนะคะทุกคนหลับปุ๋ยปุ๋ยเลย อันนี้คือคุณพระนะคะ คุณพระจอมแสบ นอนได้น่ารักมาก น่ารักจังเลย หลับปุ๋ยปุ๋ยเลยเหรอลูก โอ้ยเย็นสบาย โอ้ยนอนแล้ว นอนแล้วถ้าเรานอนแล้ว เรานอนอย่างมีความสุข โอ้ยแต่งตัวนิดนึง แต่งตัวกัน แต่งตัวกัน เลียเลีย แต่งตัวกัน เฮ้ย เราจะนอนนะทาสนะ เราขอบคุณมาก ที่ซื้อตะกร้า น่ารักน่ารักอย่างนี้ให้เรานอน มันเหมาะกับตัวเรามากเลยนะ คุณพระมีความสุขที่สุดเลย รู้ไหม เนี่ยเรามีที่แต่งตัวแล้ว โอเค มีความสุขใช่ไหม โอเค โอเค โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอาไอ้ท่านอน ท่านอนแล้วนอนสบายไหม หรือว่ามันคับแคบไปหน่อยนึง ถ้าเราตัวใหญ่กว่านี้เราจะนอนได้ไหมอะไรอย่างนี้ หนูก็นอนขดๆสิลูก หนูก็นอนขดๆสิลูก นอนขดๆอย่างนี้ นอนขดๆ นอนขดๆได้ไหม นอนขดๆ เออ โอเคไหม โอเคไหม ได้นอนได้แล้วนะคะ โอเค ไม่กวนก็ได้อะ นอนนอนนอน เอ๊ะ นอนนอนนอน หลับปุ๋ยปุ๋ยค่ะลูก หลับปุ๋ยปุ๋ยนะคะ เอเอ เอเอ Fighting fighting high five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  เราไม่รู้จักหรอก ให้เราไฮฟง high five อะไรไม่รู้จัก เราจะนอน เราจะนอนแล้ว คุณพระจะนอนแล้วใช่ไหมลูก คุณพระจะนอนแล้ว คุณพระจะนอนแล้ว ก็นอนสิ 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 ไม่ได้กวนคุณพระเลยเนี่ย บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คุณพระด้วยนะคะ คุณพระบ๊ายบาย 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 บ๊ายบายก่อนลูก คุณพระบ๊ายบาย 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 ไปแล้ว ไปแล้ว เราจะนอนแล้ว โอ้ พี่ตังหลับปุ๋ยปุ๋ยเลย พี่ตังไม่ยุ่งกับใครเลย โอเคครับ โอเคครับ อะ ไหนบอกจะนอนเล่นเฉยเลยเราเนี่ย บ๊ายบาย ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้คุณพระด้วยนะคะ บ๊ายบาย ตาคุณ คุณพระนอนแล้วนะ บ๊ายบาย คุณพระนอนแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เมียว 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 เมียว